ทำแบบนี้ถ้าอยากเงินเข้านะคะ วิธีการที่เงินจะเข้านะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ ปรับวิธีการคิดก่อนตอนเช้าเนี่ยจูนคลื่นกับใจเรา จูนคลื่นกับพลังธรรมชาติ สั่งตัวเอง บอกตัวเอง โน้มน้าวตัวเองนะคะว่าวันนี้เป็นวันที่ดี วันนี้เงินเข้า เงินเข้าเรียบร้อยแล้ว ทำอะไรก็ได้เงิน ไม่ทำอะไรก็ได้เงิน ฉันเป็นเทพธิดาแห่งการดึงดูดการเงิน ทำความรู้สึกบวกกับเงินเอาไว้นะคะ ไม่คิดถึงแง่ลบด้านการเงินค่ะ เช่นเงินหายาก ไม่มีเงินจ่ายหนี้ เงินใช้ไม่พอลำบาก พวกนี้คือทัศนคติด้านลบ เมื่อเรามีทัศนคติด้านบวกกับการเงิน ใจคุณจะเปิดรับโอกาสใหม่ๆ โชคชะตาของเราจะเปลี่ยนแปลงไป เพราะคุณไม่ได้โฟกัสความขาดแคลนอีกต่อไปแล้ว คุณกำลังโฟกัสความมั่งคั่ง ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา อย่าลืมบอกตัวเองนะคะว่าวันนี้เป็นวันที่ดี และวันนี้เป็นวันที่เงินเข้า คุณมีเงินใช้ตลอดชีวิต คุณเป็นคนมีทรัพย์มาก คุณเป็นคนที่มีวาสนาดี รักตัวเอง ทำเพื่อตัวเองในการใส่พลังบวกให้กับตัวเองทุกวันยามเช้า รับรองเงินเข้าแน่นอนค่ะ